สวัสดีครับ ผมแก๊ปกิติชันรับบทเป็นเติมเต็มครับผม
เจมส์ครับประพัฒน์ธรจักขุจันทร์รับบทเป็นเหมียวครับ
ค่ะ คริสนะคะ รับบทเป็นจินค่ะ
ปอค่ะรับบทเป็นมันนี่ค่ะ
ผมไบรท์นะครับ รับบทเป็นไฟเย็นครับ
ผมโบโดครับ รับบทเป็นอีวานครับ
ตัวละครเหมียวเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่สนุกสนานหัวเราะตลอดเวลาแล้วก็แบบว่าเป็นคนที่สนุกกับทุกสิ่งเวลาที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามารอบตัวครับใช่แล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างสมาธิสั้นครับคือเวลาถ้าสมมติเขาโฟกัสอะไรอยู่แล้วมีสิ่งรบกวนหรือสิ่งเร้าอื่นเข้ามาเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะแบบว่าเปลี่ยนจุดโฟกัสไปได้ทันทีเลยเป็นตัวละครที่รวดเร็วไปหมดเลยครับแบบเวลาทำอะไรก็จะชึบชับชึบชับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะคงความสดใสไว้ครับผม
พี่แกมนะครับรับบทเป็นเติมเต็มนะครับผมจะเป็นนักเขียนการ์ตูนที่มีโลกส่วนตัวสูงวันๆจะอยู่คนเดียว ก็จะเป็นคนที่แบบเก็บตัวเงียบครับผมจนวันหนึ่งที่แบบรับเหมียวเข้ามาชีวิตก็จะแบบสดใสขึ้น ยิ้มอะไรครับผม
สำหรับจินนะคะ จินจะเป็นบกนิตยสารนะคะ เป็น working woman นะคะ แล้วก็เป็น perfectionist girl ค่ะ เขาจะเป็นเพื่อนสนิทของเติมเต็ม จะเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน บ้างาน
มันนี่เขาจะเป็นเด็กฝึกงานที่บริษัท magazine ของพี่จิน ก็จะเป็นเด็กที่แบบว่าโกโก้ทำอะไรก็จะแบบ อุ๊ยเหรอคะ อุ๊ย อะไรแบบนี้ค่ะแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง แต่ว่าเป็นคนแบบมีความมุ่งมั่น อยากทำงานให้ประสบความสำเร็จแบบแค่งานเดียวในชีวิตก็อยากทำให้มันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ไฟเย็นนะครับ ก็จะเป็นตัวละครแบบว่าอารมณ์ดีก็ alert แบบมี energy แบบชอบไปเล่นกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะแพ้อีวานคือชอบอ้อนอีวาน
ส่วนอีวานเป็นอาจารย์ที่มหาลัยนะครับ เป็นคนที่แก่ที่สุดใน ทั้ง 6 คน character ของ 6 คนนะครับ อีวานก็เป็นอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษให้ไฟเย็นครับ ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างไฟเย็นกับอีวานครับ
สำหรับแก๊ปอะแก๊ปเพิ่งรู้ตอนที่แบบต้องไป cast เรื่องนี้ ก่อนที่เราไป cast เราก็แบบดูผ่านๆไว้ก่อน ไป cast เสร็จแล้วอะเราก็ค่อยนั่งดูหลาย episode เลยเพราะว่ามันมีเป็น episode แล้วก็เป็นภาคอีกดูรวมทั้งหมดต้องแบบหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันกว่าจะจบครับแต่ตอนหนึงมันสั้นๆตอนหนึ่ง10 นาทีแต่ว่ารวมๆก็หลายชั่วโมงอยู่ครับ
คล้ายพี่แก๊ปครับก็ไม่ได้รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนแต่ว่าพอรู้ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องมา cast ซีรีส์เรื่องนี้ปุ๊บก็เลยเหมือนแบบแอบ search ก่อนว่าแบบมันคืออะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าได้มาดูจริงๆก็คือก่อนเวิร์กช็อปเนาะที่เป็นการบ้านที่แบบว่า acting coach ฝากไว้พี่แซนด์วิชครับ
แสดงเหมือนในนั้นได้หรือเปล่าในอนิเมะ
เจนต้องบอกก่อนว่าถ้าเราบอกว่าเล่นเหมือนเนี่ยก็จะเป็นการ
ชมตัวเองเกินไป
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าเจมเล่นได้ไม่เหมือนในการ์ตูนแล้วครับผมแต่ว่า
น่ารักกว่า
น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งครับไม่น่ารักกว่าเพราะว่าโอ้โหดูการ์ตูนเจมสู้เขาไม่ได้จริงๆเขาน่ารักมาก
โบเคยดูตอนที่พี่ acting coach ให้ไปดูอะ
แต่ของคริสอะตอนที่รู้ว่าได้เรื่องเนี้ย
มันสั้น
ก็คือลองไปหาดูเพราะรู้ว่ามาจาก comic ก็เลยไปดูการ์ตูนน่ารักดี ก็มีความกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตามแบบฉบับของแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ต้องทำการบ้านจากการ์ตูนระดับหนึ่ง
ก็ผมดูเป็นอนิเมะนะ
ผมก็เคยดูเป็นอนิเมะนะครับ แต่หนังสือก็ไม่ได้อ่านครับ
คือตอนแรกเคยเห็นภาพที่แบบต้องเล่นคู่คนเนี้ยก็คิดว่าทำไมคนนี้เก๊กจังตัวจริงก็คือน่ารักครับผมคนอื่นก็ที่จริงคิดว่าทุกคนเหมือนตัวละครที่ตัวเองได้มากเลยเนาะเพราะว่าโดยเฉพาะแบบปออะไรเงี้ยที่แบบเล่นเป็นตัวเองเลยหรือคนอื่นที่แบบว่า character ที่แบบว่าคล้ายกับตัวจริงมากนะครับผมคนไหนที่แบบพูดน้อยก็จะเหมือนในเรื่องเลยที่พูดน้อยคนไหนที่แบบ over over
พูดเยอะ ใครโอเวอร์
ไม่ได้พูดนะก็คนที่แบบว่า energy เยอะครับก็จะแบบ energy เยอะมากในเรื่อง
ก็ฝั่งเจมส์นะครับ ครั้งแรกที่เจอก็จะเป็นวันเวิร์กช็อป เจมส์ไปถึงก่อนเลยก็แบบว่านั่งลุ้นเลยครับว่าแบบเฮ้ยแต่ละคนที่มาเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบพอได้มาเจอวันแรกเป็นการเวิร์กช็อปภาพรวมการเวิร์กช็อปวันนั้นเจมส์ว่ามันสนุกมากเลยนะจะเห็นนะครับว่าแบบเออเราสนุกมากเลยแบบพี่แซนวิชเขาก็แบบว่ามีกิจกรรมแบบมาให้เราได้เล่นด้วยกันแล้วก็แบบเป็นการทำให้แบบเป็นการเจอกันครั้งแรกที่ไม่ได้เกร็งขนาดนั้นครับ
เอาจริงๆคิดว่าการบ้านแต่ละคนน่ะจะมีส่วนที่เหมือนกันบ้างแต่ว่าอีกบางส่วนก็จะไม่เหมือนกันบ้างเนาะอยู่ที่ตัวละครว่าตัวละครคนนั้นเขาแบบว่ามี
ไม่เหมือนไม่เหมือน
character ยังไงอย่างเช่นแก๊ปอะต้องแบบพยายามไปศึกษาการแสดงออกให้มากขึ้นแบบว่าการ expression หน้าทางหน้าตาให้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าทางอนิเมะอะไรเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องการการแสดงที่ออก over ออกมานิดนึงซึ่งเราต้องพยายามในส่วนนั้นครับผม
การบ้านของเจมส์จะเยอะนิดนึงหมายถึงว่าคือเราไม่ได้เล่นเป็นคนเราเล่นเป็นเด็กด้วยหนึ่งซึ่งเราเด็กตัวเนี้ยที่เราจะเล่นอ่ะมันไม่ใช่คนด้วยมีการบ้านเกี่ยวกับแมวเยอะมากแบบพี่แซนวิชให้ไปดูศึกษาพฤติกรรมแมวท่าทางแมวแล้วก็แบบคือจะมาอ่านหนังสือเกี่ยวกับแมวเยอะมากดูคลิปดูท่าทางเวลามันบิดขี้เกียจเวลามันง่วงเวลามันเล่นทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับช่วงเวิร์กช็อปนอกจากการไปเรียน acting class แล้วก็มีการบ้านแบบว่าพี่แซนวิชก็จะฝากไปดูหนังไปหลายเรื่องครับแล้วก็อ่านหนังสือไปหลายเล่มมาก
การบ้านเป็นวาดรูปการ์ตูนนะครับผมส่วนมากจะเป็นการ์ตูนที่แบบตัวเองชอบอะไรเงี้ยครับผม
เจมส์ก็มีโอกาสได้เห็นรูปที่พี่แก๊ปวาดนะครับแกเป็นคนที่มีหัวทางด้านศิลปะค่อนข้างสูงเลยครับผม
<sighs> เกินไป
ก็ทักทายตามปกติอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบด้วยความที่ยังไม่รู้จักเลยสักคน เพราะว่าเข้าไปก็จะแบบถามแบบเออดีเราคริสนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คนเนี้ยเขาบอกว่าเขาเจอเราครั้งแรกน่ากลัวมาก
คือมันไม่พูดอะไรเลยมันก็นิ่งแล้วมันก็เงียบแล้วแบบปอนั่งอยู่อย่างเงี้ยอ๋อมาเรียนเหรอข้างในเนี่ย ทำหน้าอย่างเงี้ยปอก็แบบมันเป็นใครเนี่ย
ปกติแบบถ้ายังไม่สนิทกับใครอะไรจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
แต่ของปอนี่ก็คือเป็นคนๆเลยอะแบบ แบบเจมส์อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าไม่รู้สึกอะไรเลยเจอคนเหมือนกันอะแบบเป็นคนพูดไปเรื่อย <laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อยแต่กับถ้าเกิดเป็นกับแก๊ปก็คือแบบว่าเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดจะไม่ค่อยกล้าคุยกับแก๊ปเท่าไหร่กลัวโดนแก๊ปด่าตอนแรกส่วนไบร์ทก็เป็นเด็กแบบที่แบบเป็นเด็กเป็นเด็กอะ
พูดมาก ตอนแรกมันยังเด็ก
พี่ปออะไรนู่นนี่ใช่ไบร์ทโตขึ้นเยอะมากส่วนโบโดนี่จำขึ้นใจเรียกชื่อน้องผิดเรียกว่าบูโน่บูโน่ไปไหนบูโน่ไปไหน
มันเด็กมากอะ
ถ้าตอนที่เจอเลยครั้งแรกนะครับคือแบบว่าตอนเวิร์กช็อปเข้าไปปุ๊บผมก็เหมือนจะมาช้าสุดเลยมั้งก็แบบเขาก็เริ่มกิจกรรมมันผมก็ยังไม่ค่อยกล้าคุยกับใครเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงแต่พอได้ทำกิจกรรมไปหลายๆรอบแบบไปเวิร์กช็อปด้วยกันหลายๆรอบก็สนิทกันมันก็ flow ละมันก็ไม่มีอะไร
วันแรกที่เจอกันเนี่ยทุกคนก็แบบเงียบมากไม่ได้คุยอะไรกันไม่ได้คุยอะไรเลย <laughs> ใช่ไหม เออแต่แบบพอได้รู้จักกันอะไรเงี้ยก็แบบมันก็ flow เลยนะครับ
ตอนแรกผมก็ไม่กล้าคุยด้วย speak English ใส่แน่
สุดท้ายก็
<laughs> สุดท้ายอ๋อพูดไทยได้โอเค
แต่ยังแบบ Speak English ใส่เขา
ถามว่าเขินไหมเหรอ เอาจริงนะในเรื่องอะตัวละครมันเขินบ่อยจนแบบหน้าสั่นเนี่ย
เราหมายถึงเราอ่ะพี่แก๊ปเขินเจมไหม
อุ้ยเขินสิเจมส์น่ารักมากขนาดเนี้ยเจนแบบว่าไม่เคยเห็นใครน่ารักขนาดนี้มาก่อนเลยอะประทับใจมากครับเขินเจมส์มากครับมองในตาของเจมส์เจมส์เขารีบตาสวยมากเลยครับถามว่าเขินหรือเปล่าจะมีบ้างช่วงที่เราแบบยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่เนาะแต่ว่าพอสนิทกันแล้วอะคิดว่าความเขินมันน้อยลงมันจะเป็นความธรรมชาติที่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าถ้าเราไม่ศึกษาเราแบบคุยอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีเขินบ้างไม่มั่นใจบ้างพอสนิทกันแล้วอะมันก็ความเขินก็น้อยลงเนาะ
ใช่คือพอมันสนิทมันจะเล่นได้ง่ายขึ้นแบบเราจะกล้าเล่นมากขึ้นครับเจมก็
อืม
feel พี่แกมนี่แหละแต่คือของเจมอ่ะมันไม่มีเขินเลยเวลาเจมเล่นอ่ะเจมชอบแหย่พี่แกมมากกว่าเขาจะเป็นคนแบบว่าอ่อนต่อโลกต้องเล่นซีน
เอาในเรื่องหรือตัวจริง
ตัวจริง
เอาตัวจริงเอาต่อโลก
ใช่ครับผมถ้าเห็นแบบว่าวันนั้นมีซีนแบบต้องกุ๊กกิ๊กหรือซีนแบบว่าจับเนื้อต้องตัวอะไรเงี้ยจะแบบว่าขำรอแล้วเจมคิดไว้แล้วว่าจะไปแกล้งเขายังไงที่เจมบอกอ่ะถ้าเรายังไม่สนิทกันอ่ะมันจะเล่นได้ยากตรงที่ว่าเจมก็จะคิดว่ากลัวว่าถ้าเราเล่นไปเราแบบเดี๋ยวเขาจะแบบเกร็งหรือเปล่าเขาจะแบบแบบเราก็จะคิดมากใช่ไหมแต่ว่าพอสนิทกันปุ๊บเจมก็กล้าเล่นมากขึ้น
อืม
ถ้าจะเขินน่าจะเขินในบทมากกว่าแต่ถ้าเกิดเขินกันจริงๆไม่เขิน
อืม ไม่รู้สึกเขิน
ไม่เลยสักนิดไม่เลย
คือด้วยความที่แบบเขาเรียกอะไรเราไปเวิร์กช็อปกันมาเราก็ค่อนข้างคุยกันเยอะในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือเขาก็เป็น
อืม
feel แบบเนี้ยเป็น feel แบบปอยอย่างเงี้ยคือเขาก็พูดนู่นนั่นนี่ก็แบบสร้างความเฮฮาให้กองด้วยอะไรด้วยก็ง่ายง่ายทำงานร่วมกันง่ายมากใช่
ใช่
ถ้าถามว่าเขินไหมก็ไม่เขินนะครับแบบเล่นเต็มที่ได้เลยนะครับ
อืม
ปรับตัวก็สำหรับผมก็น่าจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นซีรีส์งานแรกของผมนะครับผมก็ยังพูดภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมันก็จะยากสำหรับผมหน่อยนะครับเรื่องบทเรื่องก็จะใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างน่าจะมากกว่าคนอื่นนะครับแต่สุดท้ายก็ชินนะครับ I feel confident about it.
อืม
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Meow Ears Up น้องเหมียวในห้องผมนะครับก็พวกเราทุกคนนักแสดงพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยตั้งใจกันมากๆก็อยากจะให้คนดูทุกคนนะครับ enjoy ไปกับมันแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะครับดูซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์สนุกแล้วก็เฮฮาแล้วก็ดูไปเนี่ยก็จะได้ข้อคิดดีๆกลับไปเยอะมากมายเลยครับผมก็อยากจะฝากไว้ให้แบบว่าเข้าไปอยู่ในสักมุมนึงหลืบนึงในหัวใจของคนดูนะครับผมก็ฝากด้วยครับผม
ใช่ อืม ฝากซีรีส์เรื่อง Meow Ears Up เลยนะครับผมเรื่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายครับดูแล้วอารมณ์ดีอาจจะไม่ได้เครียดมากจะมีแต่ความสดใสในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแบบดูได้ทุกเวลาเลยครับ
ก่อนนอน
ก็ดูได้
ตื่นนอน
ก็ดูได้
ก่อนอาบน้ำ
ได้สิ
ก่อนกินข้าว โอเคครับผมโอเคดูได้ทุกเวลาครับ
เอาไหม
เป็นซีรีส์เรื่องแรกของคริสของปอของแก๊ป
ของเจมส์ของไบร์ทของโบโด
เจมไม่ใช่เรื่องแรก
เอ้ยเออว่ะ <laughs> sorry
<laughs> แต่ว่า เอาง่ายๆว่าประสบการณ์ของพวกเราอ่ะมันยังน้อยมากๆอยู่ แต่ว่าการแสดงซีรีส์เรื่องนี้พวกเราตั้งใจกันมากๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจพวกเราด้วย แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับปอนนะคะก็อยากให้ทุกคนดูซีรีส์เรื่อง Meow Ears Up ด้วยความสนุกมีความสุขค่ะยิ้มไปกับพวกเรานะคะพวกเราทุกคนตั้งใจกับเรื่องนี้
ใช่ตั้งใจมาก
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง PR ทุกๆอย่างเลยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับไปติดตามนะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าทุกคนก็พยายามทำเต็มที่ในส่วนหน้าที่ของตัวเองนะครับทั้งพวกผมแบบแสดงทั้งผู้กำกับทั้งพวกพี่ที่ช่วยกันตัดต่อแล้วก็โปรโมทอะไรต่างๆครับก็คืออยากบอกว่าทุกคนเขาตั้งใจทำกันมากครับอยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับเป็นซีรีส์แบบเป็นแฟนตาซีแล้วกันที่อาจจะยังไม่เคยเห็นแบบแมวเป็นคนอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองมาเปิดใจรับชมกันดูนะครับ
So we have our series Meow Ears Up. It's going to be on air in April, and we worked really hard to get this done. <laughs> And I think that we really did our best, and we would really appreciate it if you guys could support us and, of course, watch all of the series and, of course, also support the individual actors and actresses. And yeah, I think it's something that you guys would really enjoy. อย่าลืมติดตามซีรีส์ Meow Ears Up น้องเหมียวในห้องผมนะครับ ก็ติดตามได้ใน IG
ฝากติดตามไว้เลยนะครับ
อาท็อปก็มีช่อง YouTube ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตาม subscribe, like and subscribe and comment down below.
ใช่